สวัสดีค่ะ กับช่อง ADW Chanel นะคะก็สัญญาไว้ว่าโค้งสุดท้ายจะมาลงให้ พอดีติดธุรกิจติดภารกิจนะคะ ก็เลยไม่สามารถลงได้ แต่ว่าเนี่ยยังพอมีเวลาลงให้เพื่อนเป็นแนวทางให้ได้ก่อนนะคะ ก็เอาข้างล่างก่อนละกันนะคะ ข้างล่างเนี่ย <coughs> จากสูตรที่เรามีเราให้มี2มี7ล่างใช่ไหมคะ ทีนี้มีเพื่อนจากการที่ดูมีเพื่อนอีกท่านหนึ่งให้3นะคะ แต่ตัวดิฉันเองมั่นใจว่า2น่าจะมา2น่าจะมา เลขที่อยากจะซื้อหรืออยากจะแนะนำ52นะคะ72 27แล้วก็28นะคะสำหรับงวดประจำวันที่1เดือน11เลขที่อยากจะแนะนำตัวที่เป็น2นะคะ ส่วนบนที่สูตรทำได้คือ703มา1ตัวนะคะ แต่คาดว่า3น่าจะดับ3น่าจะดับ ก็เลยจะเหลือ7กับ0 7กับ0ทีนี้อยากจะเน้นตัวที่อยากเน้นเลยก็คืออยากเน้น7นะคะ ส่วนมากอยากจะเน้นว่าน่าจะมี7น่าจะมา แต่ก็คือ3เนี่ยที่ทำดับบางสูตรก็คือยังมีมาติด ก็อยากให้ติดไว้นิดๆหน่อยๆนะคะ ส่วนเลขที่อยากซื้อหรืออยากเล่นนะคะ ถ้าจะซื้อเนี่ยข้างบนเนี่ยใจตัวเองเนี่ยอยากซื้อ37 87 57เนี่ยนะคะใจเลยที่อยากซื้อคือประมาณเลขนี้ แล้วก็3ตัวที่อยากซื้อเลยนะคะ อาจจะฉีกไปนิดนึง852 957นะคะ852 957 เนี่ย ที่อยากซื้ออยากเป็นแนวทางให้ เพื่อนๆส่วนเลขล่างขอเพิ่ม2 3อีกตัวหนึ่ง นะคะ แต่ถ้าท่านใดวิ่ง เนี่ย แนะนำเลยว่า2ล่างเนี่ยน่ามาประมาณ สัก 80% นะคะแล้วก็7บนเนี่ย มั่นใจมากว่า น่าจะมี7บนเข้ามานะคะยังไงก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในงวดประจำวันที่1เดือน11ในครั้งนี้นะคะแล้วก็ยังไงหากมี ยังไงเนี่ย งวดหน้าก็จะพยายาม ปรับเวลาหรือพยายามเอามาลงให้รวดเร็วเพื่อ ให้เพื่อนๆได้มีเวลาคิดเวลาตัดสินใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ งั้นขอสวัสดีค่ะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ